สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Welcome to Sweden นะคะสวีเดนค่อนข้างตอนนี้ไม่หนาวมากแล้วก็อากาศสวยมากนะคะ ก็คือสาววิรัมอยากจะมาอัปเดตตะไคร้ของสาววิรัมนะคะ แต่ว่าก็ดูผักต่างๆของสาววิรัมไปก่อนนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะที่สาววิรัมปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นฟักทองไทยนะคะที่เพื่อนที่ทำงานนะคะ พี่สาวที่ทำงานที่ให้สาววิรัมมานะคะ ตอนนี้เป็นดอกแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะโตขนาดไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาววีรัมนะคะ แล้วสาววีรัมจะมาโชว์วิดีโออย่างนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ไฮไลท์สำคัญของเรานะคะก็คือตะไคร้นะคะเนี่ยค่ะ ใครอยากรู้ว่าตะไคร้สาววีรัมเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ